สวัสดีครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้เอา X Series นะครับ มานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็บิวสติกเกอร์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu Dmax X Series นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed ปี สองพันสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าหล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ คันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับ เป็น X Series สี่ ประตู Hi-Lander นะครับ เป็นตัวที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ X Series กับ Stealth จะเป็นรุ่นพิเศษของ Isuzu เขาเลย นะครับ มันก็จะมีข้อแตกต่างหลายอย่างนะครับ จากจากรูปภาพที่ได้เห็นเนาะ ก็คันนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับ ก็ X Series นะครับ เป็นรถที่น่าใช้น่าสะสมนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อๆเลยนะครับ ด้านหน้าของเขาตัวกระจังหน้ากับ สติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นโทนเดียวกันนะครับ จะเป็นสีเทาๆ ตัดส้มๆนะครับ เป็นสีเทา ตรงตัวกระจังตรงนี้เป็นสีเทานะครับ รับกับตรงสติกเกอร์ด้านหน้านะครับ คลิปก่อนหน้านี้ตอนนั้นรถมันเข้ามาใหม่นะเขายังไม่ได้ลงสติกเกอร์ไว้เพราะว่าเขาขัดสีมานะครับ ชุดกระจังหน้าก็จะมีเส้นสีส้มตัดวนมาฝั่งนี้นะครับ พร้อมโลโก้สีส้มเลย นะครับ ทะเบียนก็ได้เลขนี้ไปเลย นะครับ ชุดคันหน้าก็เดิมๆนะครับ ทะเบียน หกห้าเจ็ด นะ สวยด้วยนะครับ มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ sport bar ด้านหลังไฟไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ อยู่ด้านในนะไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ โคมตัดหมอกก็เป็นสีขาวมุกตัดสีเทา นะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยตัวนี้นะครับ คุ้มๆแน่นอนนะ ลูกค้าใครหาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าเบาะด้านหลังยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ รถปี สิบแปด ไมล์สี่หมื่นนะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะ ตัว ตัวล้อแม็กของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เช่นกันนะครับ มันจะเป็นลายแบบเป็นลายสามก้านแต่แม็กจริงๆอ่ะเป็นหกก้านนะครับ แต่ว่ามันจะมี ลวดลายตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสามคือแม็กตัวท็อปในยุคปัจจุบันนะครับ มันจะเป็นโทนสีไม่ดำปัดหน้าเงา ก็เป็นสีเทาปัดหน้าเงานะครับ คันนี้ก็เป็นสีเทาปัดหน้าเงา พร้อมยาง Bridgestone นะครับ สวยๆนะครับ ยางติดรถปี สิบแปด เลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับ ตรงใต้กระจก นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Hi-Lander อยู่ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วนะครับ เพราะว่ามือเปิดเป็นลักษณะที่ปุ่มกด นะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะครับ ตามกระจก เพราะว่ารถเดิมนะครับ กับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำ ตัดกับสีขาวนะ ใต้ล่างมันไม่ใช่สีเทานะ เป็นสีขาวนะ ช่วงข้างล่างตรงนี้ นะครับ ก็ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย คันนี้เนี่ยมีชุดแต่งด้านล่าง เป็นเป็นชุดสเกิร์ต นะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่ นะครับ ชุดคัสซีเดิมๆนะครับล้อแม็กยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ คัสซีเดิมนะครับ แล้วก็มี sport bar ด้านหลังตรงนี้นะ หรือ roll bar นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นโทนสีเทาเช่นกัน มันเป็นไฟเบอร์นะครับ หล่อขึ้นมาจากป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเบิกใหม่ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวสปอยเลอร์ด้านบนมันก็จะเว้าหลบไฟเบรกให้นะ กระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้านะ เห็นถุงพลาสติกไหมครับ มันเป็นที่ครอบเบาะมาที่แบบเขาหุ้มเบาะมาตอนแรก คือยังไม่ได้แกะเลย นะครับ ตัว sport bar ก็ใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีรอย นะครับ สวยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์แน่นอนนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ที่ไม่ผิดกฎหมายเนาะ นะครับ ไฟท้ายดวงบนเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหลอดไส้สองหลอด แล้วก็โคมเป็นสีดำด้าน นะครับ เจ้าของเดิมตกแต่งมานะสองฝั่งเลยนะครับ ฝาท้ายก็มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ตรงมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมสติกเกอร์คาดหลัง แล้วก็โลโก้ X Series อยู่ด้านนี้ นะครับ ฝั่งซ้ายตรงนั้นก็เป็นโลโก้ Isuzu สีส้มนะครับ พร้อมคำว่า D-Max นะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้นะ เจ็ดสองเก้า ไมล์สี่หมื่นนะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะ เนี่ยด้านหลังนะครับ ที่ผมบอกว่าเบาะยังไม่ได้แกะนะ ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะคันนี้ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ จริงๆ แผงประตูด้านหลังอ่ะจะคล้ายๆ X Series ก็จะเป็นดำๆ ได้เป็นสีแดง ได้เป็นสีแดงแล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำเงา นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนัง นะครับ สีดำตัดสีแดง นะครับ ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะครับ ตัวเบาะของ X Series มันจะมีตัดตรงนี้เป็นสีแดงนะ จะมีตัดเป็นสีแดง ถ้าด้านหน้ามันก็จะมีโลโก้มาด้วย แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ มีที่พักแขนมาให้ตรงนี้ นะครับ ตัวเบาะตรงนี้สามารถยกขึ้นได้จากด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันจะมีเชือก ให้ดึงอยู่นะครับ พรมเข้ารูปมีเรียบร้อย นะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตัวบุหลังคาเป็นสีดำนะครับ X Series กับ Stealth เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษของ Isuzu นะครับ บุหลังคาสีดำ เบาะเป็นสีดำ นะครับ เนี่ย แล้วก็ต้องแผงประตู นะครับ มันจะมีโลโก้ตัว X นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น X Series นะครับ คันนี้ถ้าเป็น Stealth ก็จะเขียนว่า Stealth นะครับ สวยมากนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับ คันนี้เกษตรกรก็ออกได้นะครับ อาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ พนักงานบริษัท ข้าราชการบำนาญนะครับ ข้าราชการเกษียณอะไรต่างๆนะครับ ใช้หนังสือรับรองอย่างเดียวนะครับ จัดผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อายุรวมรวมผ่อนก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบ นะ หกสิบสี่ หกสิบห้า นี่ยังได้อยู่ นะครับ ซอกประตูนะครับ เดิมๆ เดิมมาก นะครับ ตัวเบาะนี่ต้องบอกว่าสปอร์ตจัดๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ด้ายแดง นะครับ พร้อมโลโก้ X Series นะครับ แล้วก็ตัดสีส้มๆที่ผมบอกเนี่ยเป็นโลโก้ X Series สวยๆเลย ตัวเบาะเนียนๆนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นแอร์แบบ manual นะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ จากฝั่งนี้ นะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดเรียบร้อยนะครับ แผงประตูเหมือนกันนะครับ กระจกแท้แล้วก็แผงประตูก็มี X Series อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยเม็ดอาร์คนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ พร้อมโลโก้ตรงนี้เป็นสีแดงๆส้มๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปรับความสว่าง อ่า พวกหน้าจอเรือนไมล์ไฟสูงต่ำอะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ตัวเบาะยังเป็นเบาะ manual อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นจอ ต้องบอกว่าเสียงดีมากนะพลาสติกยังไม่แกะเลย มันเสถียรนะครับ จอตัวนี้นะครับ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ หน้าจอก็เป็นสีโทนดำแบบดุๆเข้มๆเลย แอร์เป็น manual นะครับ ด้านล่างก็จะมี ยู เอส บี แล้วก็ power outlet ให้นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ สวยๆเลยนะครับ เนียนๆนะครับ พร้อมที่เท้าแขนตรงกลางเป็นหนังนะครับ นี่เบาะเป็น X Series เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องว่ารถคันนี้แบบเนียนสุดนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ ลูกค้าได้ไปไม่เสียใจแน่นอนคุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เป็นห้องเครื่องของเขานะครับ เจ้าตัว Isuzu Dmax X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เดิมสนิทนะครับ เป็นเครื่องแบบเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่ารักโลกนะครับ ให้แรงบิดสูงนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แต่มีเทอร์โบช่วยอัดอากาศนะครับ มันจะเพิ่มระบบอัดอากาศเข้ามานะครับ พวก mark อะไรต่างๆเนี่ยยังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็หัวน็อตเดิมๆนะครับ mark ตรงนี้เดิมมากนะครับ สวยจริงนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส ปั๊มลมอยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ ฝาโปร่งไม่มีถอดนะครับ ท่อ catalytic อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ ฝาครอบวาล์วก็ไม่แกะนะ ต้องบอกว่ารถตัวนี้สภาพเดิมแบบเดิมจัดๆนะครับ คันหน้าเนี่ยดูได้เลยน็อตนี่สามตัวนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ สวยมากตัวนี้นะครับ แล้วก็แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะครับพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ใต้คลิปวิดีโอมาได้เลย หรือโทรมาสอบถามได้ก่อน แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับ แล้วก็วางแนวตรงนะครับ ปั๊มแยกอยู่นี่นะครับ ที่เติมน้ำยาปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็น็อตฝาโปร่งฝั่งขวามือผมนะครับ สวยจริงนะครับ รถคันนี้ไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับ รถเป็นสภาพเดิมๆมาเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ Isuzu Dmax X Series นะครับ เป็น สี่ ประตู Hi-Lander นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า เกียร์แมนนวล หก สปีด คันนี้ก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าใครอยู่ละแวกกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือภาคกลางเข้ามาดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ มี สอง สาขา รถคันนี้ตั้งอยู่สาขาใหญ่นะ เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ ติดต่อผมได้เลยเนสเพชรยนต์นะครับ ต่างประเทศก็ออกได้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ต่างประเทศก็มาซื้อสดกันไว้ได้นะครับ กลับมาเมื่อไหร่ก็มาชำระเงินส่วนที่เหลือนะครับ ก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Isuzu Dmax X Series หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander สี่ ประตูสุดสวยครับ สวัสดีครับ